ตอนแรกก็กะไม่โกงอยู่ดีๆแม่งไปโกงแล้วมันได้
คุณคิดยังไงกับการจัดการขยะในประเทศไทยคะ
อ๋อการจัดการขยะในประเทศไทยนะคะเดี๋ยวนี้ก็ เริ่มมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะก็แต่ว่าก็ยังไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรเนื่องจากว่าไม่มีการคัดแยกขยะก่อนที่จะทิ้งแล้วก็ ขยะที่ มีพิษอย่างเงี้ยก็เขาก็จะทิ้งรวมกันก็เลยไม่ค่อยมีประสิทธิภาพมากเท่าไร
แล้วถ้าเกิดเราลดขนาดของขยะก่อนทิ้งคุณคิดว่ามันจะมีผลดียังไงมั่ง
อ๋อการลดขยะก่อนทิ้งนะคะก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นก็คือจะทำให้พื้นที่ในการจัดเก็บขยะเนี่ย มี มากขึ้นจะทำให้ใส่ขยะได้มากขึ้นด้วยทำให้การจัดเก็บก็ง่ายขึ้นด้วยค่ะ
แล้วถ้าเกิดเราไม่มีการจัดการเลยคุณคิดว่ามันจะส่งผลกระทบอะไรบ้าง
ถ้าไม่มีการจัดการเลยก็อย่างแรกก็คือส่งผลต่อสิ่งแวดล้อมหรืออาจจะเป็น คืออาจจะแบบ
เออจะไปแล้วใช่ไหม หนูก็จะไปไม่รู้จะไปไหนเลย
อ่า เหมือนกับว่า ทำให้แบบไม่
ไปไปแล้วก็กลับเลยดีกว่าขี้เกียจค้าง
มีส ทัศนียภาพที่ดี
มันนอนที่เรานอนไง
แก่สายตาก็อาจจะเป็นที่รำคาญนกหูนกตาเราด้วยค่ะ
นอนบ้านดีกว่า แต่มันไกลหน่อยว่าจะ